สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้อ่ะ จะตั้งใจพูดถึงเกี่ยวกับว่า การให้ความเคารพตัวเองอย่างสูง แล้วก็ การที่เป็นคนที่ ดูแพงจากข้างในอย่างคลิปก่อนที่ได้ทำออกไปใช่ไหมคะ คืออยากจะมาย้ำเรื่องนี้จริงๆเนาะ อยากจะให้ทุกๆคนอ่ะรักตัวเองให้เป็น แล้วก็ การที่เรารักตัวเองให้เป็น โดยที่ไม่ได้เอาสิ่งของภายนอกบ้านเงินทอง ชื่อเสียงเงินทอง อะไรต่างๆพวกนี้ออกมาเป็นการการันตีว่าคุณนั้นรักตัวเองเป็น การรักตัวเองเป็นจริงๆ คือการเป็นคนที่ ไม่ด้อยค่าตัวเอง หรือไม่ลดคุณค่าของตัวเองลง เพื่อให้คนมารัก หรือเพื่อให้คนมายอมรับ หรือทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เพื่อที่จะให้ได้เงิน หลังจากที่เห็นในโซเชียลเยอะๆใช่ไหมคะ มีการทำคอนเทนต์มากมาย แต่คุณยอมลดคุณค่าเพื่อให้ได้เงินมา บางครั้งเราต้องรู้จักการรักตัวเองให้เป็นค่ะ เงินใช่ บางคนอาจจะมองว่าเงินสามารถซื้อทุกอย่างได้ แต่จริงๆเงินไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้ และ คุณรู้ไหมว่าทุกวันนี้คนที่ เป็นกลุ่ม อิลูมินาติ โอ้พูดออกได้ไหม มันก็ต้องมาดูกันอีกที หรือกลุ่ม ที่อยู่บนยอดสูงสุด ของโลกไปเนี่ย ที่เป็นผู้ควบคุม control โลกใบนี้อยู่อะ นั่นแหละ มนุษย์อาจคิดว่าเรายกเลิกทาสไปนานแล้ว จริงๆแล้วไม่ค่ะ เรายังไม่ได้มีการยกเลิกทาส แต่ เรา เราคนหนึ่งนะ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบแมทริกซ์แล้ว เราหลุดออกจากระบบแมทริกซ์แล้วคนหนึ่ง แล้วเราจะหลุดออกจากระบบแมทริกซ์ได้ยังไง นี่แหละคือสิ่งที่มนุษย์ถูก control อยู่ ยังเป็นทาสอยู่ นั่นก็คืออะไรเอ่ย มีใครรู้บ้าง มีใครรู้บ้าง นั่นก็คือเงิน เงินคือสิ่งที่จูงจมูกทุกคนอยู่ณปัจจุบันเนี้ย หรือคุณจะไม่ยอมรับว่าคุณทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เงิน หาเงิน วิ่งตามเงิน วิ่งตามเป้าหมาย เพื่อที่จะได้รวย นั่นคือสิ่งที่คุณเข้าใจผิด ไม่ใช่สิ่งที่การันตีว่าคุณรักตัวเอง หรือกำลังสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง ไม่ใช่ค่ะ ในช่องนี้จะย้ำเสมอว่ารักตัวเองนะ รักตัวเอง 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 คือมนุษย์ทุกคนอะคิดว่าตัวเองไม่มีศักยภาพ ไม่มีความสามารถ คิดว่าตัวเองจนบ้างแหละ คิดว่าตัวเองเรียนจบไม่สูงบ้างแหละ การศึกษาไม่ได้ อ่า ไม่ได้มีการศึกษา ไม่ได้มีใบการันตีว่าจบจากมหาลัย ไม่เกี่ยวค่ะ แต่การที่คุณรู้และรักตัวเองเป็นโดยไม่ลดคุณค่าของตัวเองว่าคุณไม่คู่ควรกับสิ่งนั้น คุณไม่คู่ควรกับสิ่งนี้ เมื่อคุณมาเข้าเส้นทางจิตวิญญาณตื่นรู้ และเรียนรู้การรักตัวเองเป็น คุณจะรู้ว่าคุณมีศักยภาพมากแค่ไหน เมื่อคุณค้นหา life purpose ของตัวเอง เขาเรียกอ่า คือแต่ละดวงจิตวิญญาณจะมี life purpose เป็นของตัวเอง คุณกลับเข้าหาตัวตนภายใน โดยการทำสมาธิ คือการอยู่กับตัวเองโดยไม่ใช้ความคิดตัดความคิดออกไป ความคิดเนี้ยไม่ใช่ของคุณ กายหยาบนี้ก็ไม่ใช่ของคุณ คุณเป็นเพียงพลังงาน เป็นดวงจิตวิญญาณที่เป็นเพียงพลังงาน แล้วคุณจะคอนเน็กกับตัวตนที่สูงกว่ากับ higher self higher mind หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเรียกเขาอะจะ God หรือจะอะไรก็ช่าง ให้รู้ไว้ว่าทุกคนมีตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self ทุกคนมีสิ่งนี้ แต่คุณต้องคอนเน็กกับเขาให้ได้โดยการฟังเสียงภายในที่มาจากฟังเสียงที่อยู่ข้างใน เป็นมันจะมีลักษณะ เป็นความรู้สึกกล้องตรงไหม ให้คุณฟังเสียงตัวตนภายในโดยการใช้ความรู้สึกให้มากๆ โดยการอยู่กับตัวเอง เวลาเราทำสมาธิใช่ไหมคะ ให้ทุกคนอะลองอยู่กับตัวเองเงียบๆ พยายามตัดความคิดออกไป ใช่เราอาจจะนั่งไม่นิ่ง แต่ว่าต้องฝึกต้องฝึกทุกๆวันค่ะ ทำนี่ทำจริงๆอะเป็นคนที่ทำสมาธิ ชอบทำสมาธิมานานแล้ว แต่ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ทำแบบติดต่อกันทุกวัน แต่พักหลังมาเนี่ยทำสมาธิติดต่อกันแทบทุกวัน ตั้งแต่ตอนตื่นก่อนนอนหรือกลางวัน ถ้ามีเวลาปุ๊บจะนั่งจับตัวเองทำสมาธิทันที จะไม่ปล่อยให้ตัวเองคิดฟุ้งซ่านหรือคิดลบ แต่ถ้าเป็นการคิดเพื่อทำงานหรือแบบว่า เออ อะไรพวกเนี้ยเราทำเราเราก็จะปล่อยไป แต่ถ้ามันเป็นความคิดด้านลบมาปุ๊บเราจะต้องหาวิธีจัดการมันแหละ เนี่ยแหละทุกคนทุกคนลองกลับเข้าหาตัวตนภายในโดยการฝึกอยู่กับตัวเองให้มากๆ ฝึกอยู่กับตัวเองให้มากๆ เลิกหรือหยุดการออกไปสังสรรค์ไป hang out กับบุคคลกับหลายๆคน เพราะว่าคุณจะหลุดการโฟกัส คุณจะไม่ค่อยได้โฟกัสอะไม่ค่อยได้แบบอยู่กับตัวเอง คุณจะเริ่มเอาเอาจิตออกนอกและเริ่มแบบไปฟังเรื่องราวคนอื่น เรื่องแบบว่าไปพูดถึงคนอื่น หรือไปฟังเรื่องคนอื่นมากจนเกินไป แล้วก็จะเกิดการเปรียบเทียบ เอาตัวเองไปเปรียบเทียบ เริ่มเอาตัวเองไปแข่งขันกับคนอื่น หรือแบบว่ามันมันจะทำให้คุณอะไม่ได้อยู่กับตัวเองและโฟกัสกับตัวเอง เป็นคนที่ไม่ชอบการนินทาหรือพูดคุยเรื่องคนอื่น เลยเลยเป็นเลยทำง่ายเลยเป็นคนที่ชอบปลีกวิเวกชอบอยู่กับตัวเองมากๆ แล้วก็ถ้าจะพูดว่าแทบจะไม่มีเพื่อน เพราะว่าเราไม่ชอบให้ใครมา control แล้วเราก็ไม่ control ใคร เราเรารู้สึกว่าเราปกป้องตัวเองได้ เรารักตัวเองมาก เราเลือกที่จะไม่อยู่กับคน toxic และเราเลือกที่จะไม่รับพลังงาน toxic เพราะเรารู้ว่าเราไม่ใช่คน toxic เราเป็นคนที่ nice พูดตรงนี้เราเออทำไมกล้าทำก็เราเราเราเคลียร์วาระต่างๆ เคลียร์พลังงานลบออก เคลียร์ปมในวัยเด็กปมต่างๆ ในอดีตบาดแผลที่เราเคยเจ็บปวด เราเคลียร์ทุกอย่างออกไปแล้ว จนไม่เป็นคนที่ negative จนเป็นคนที่คิดดีพูดดีทำดี เป็นคนที่จริงใจซื่อสัตย์ปุ๊บเราเห็นตัวเองแบบแบบเนี้ยปุ๊บเราจะรักตัวเองมาก แล้วเราจะเริ่มปกป้องตัวเอง ไม่ปกป้องตัวเองไม่ให้ไปทำร้ายคนอื่น แล้วก็ปกป้องตัวเองไม่ให้คนอื่นมาทำร้าย เรารู้จุดยืนของตัวเองและเรารู้ศักยภาพของตัวเอง ใครจะพูดถึงเราด้านไหน ปล่อยเขา ไม่จำเป็น ไม่ต้องไปแคร์คำพูดของคนอื่น อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่นมามีอิทธิพลต่อตัวเรา แม้กระทั่งคำพูดของเรา ทุกคนไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่เราพูด แต่ทุกคนลองเอาไปลอง ลองไปทดลองได้ เราไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับคำพูดของคนอื่น ถ้าคำพูดของคนอื่นนั้น มันมันไม่ได้สร้างประโยชน์ หรือมันไม่ได้ให้กำลังใจ มันไม่ได้ฮีลใจอะแต่มันเป็นคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ เป็นคำพูดที่ไม่ได้ช่วยอะไรอะต่อให้คนคนนั้นจะเป็นคนในครอบครัว คุณก็ต้องคิดแล้วว่า คุณจะอยู่ต่อไปในกับความสัมพันธ์แบบนี้หรอ คุณต้องรักตัวเอง คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเองบ้าง คุณอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในสถานการณ์ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic สิ แล้วก็อีกอย่าง อย่ากลัวว่าเฮ้ยฉันไม่มีแฟนไม่มีคนรักไม่ไม่มี relationship เหมือนคนอื่น ไม่ต้องไปกลัวค่ะ อยู่คนเดียวให้มันได้ก่อน รู้จักการอยู่คนเดียวให้เป็นทำอะไรไปไหนมาไหนคนเดียวเป็นแล้วหรือยัง คุณยังโหยหาความรักอยู่หรือเปล่า นี่แหละคือการรักแล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเอง อย่าเพิ่งรีบ ถ้าคุณยังโสดอยู่ตอนเนี้ย อย่าเพิ่งรีบไปวิ่งตามความรัก คุณอยู่กับตัวเองให้ได้ แต่ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่ได้ใช้ความรัก หรือพลังงานความรักหรือ energy ความรักเนี้ย ไม่แบ่งให้ใคร คุณสามารถรักทุกคนได้ คุณสามารถส่งพลังงานดีๆให้กับทุกคนได้ คุณเข้าใจไหมคำว่าความรักแบบไม่มีเงื่อนไข รักยังไงอะ ต่อให้คนคนนี้เป็นคนที่คุณชอบและคุณรัก คุณก็รักไปสิ ไม่ได้ห้าม ไม่ได้ห้ามว่าอย่ามีความรักนะ ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอ แต่รักยังไงที่ไม่เจ็บปวด ความรักที่ที่จริงๆแล้วคือการรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่ไม่ได้มีความคาดหวังใดๆให้คนคนหนึ่งหรือทุกๆคนมารักคุณตอบกลับ แต่คุณพร้อมที่จะให้สิ่งดีๆ ให้การสนับสนุน ให้กำลังใจ ให้การ support ให้ energy ดีๆ ที่ไม่ใช่เงิน เมื่อคุณเห็นคุณค่าตัวเองแล้วอ่ะ คุณจะไม่มีทางลดคุณค่าของตัวเองเด็ดขาด เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเปิดศักยภาพของตัวเองได้ โดยการฝึกการเข้าหาตัวตนภายในเชื่อมต่อกับตัวตนที่สูงกว่าหรือ higher self คุณอะ ปึ๊บ คุณจะเริ่มเห็น คุณจะเริ่มเจอในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ อย่างเช่น คุณสามารถอ่านใจคนได้ คุณสามารถสัมผัสพลังงานคนอื่นได้ คุณสามารถเห็นในสิ่งที่คนอื่นไม่เห็น จริงๆอ่ะ มนุษย์ทุกคนมีศักยภาพ ศักยภาพตรงนี้หมด แต่ละ แต่ละด้านของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันค่ะ ถามว่าเราสามารถสัมผัสพลังงานของคนอื่นๆได้ไหม ได้ค่ะ อ่านความรู้สึกคนได้ไหม ได้ค่ะ แต่เราเลือกที่จะไม่อ่าน เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเรื่องของคนอื่น ถ้าเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือ เมื่อไหร่ที่มีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือ หรือเข้ามาขอคำปรึกษาเนี้ย เราถึงจะเริ่มทำการสแกนพลังงานคนอื่น หรือเริ่มให้ความช่วยเหลือ แล้วเริ่มไปดูซิว่า เอ๊ะ เขาติดตรงไหน เขามีอะไรที่เขาจะต้องไปแก้ พลังงานโกหกกันไม่ได้ อย่าพยายาม คือมนุษย์มนุษย์จะติดการใส่หน้ากากเข้าหาคนอื่นๆ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มตื่นรู้แบบว่า spiritual awakening ปุ๊บ คนอื่นพยายามมาโกหกต่อหน้าคุณเมื่อไหร่นะ คุณจะรู้ทันทีว่าคนนี้ไม่จริงใจ คนนี้ใส่หน้ากากเข้าหาคุณปุ๊บ คุณรู้เลยว่า อืม มันไม่ใช่ คุณกำลังปิดบัง คุณกำลังซ่อนเร้นความรู้สึกจริงๆของคุณอยู่ มันโกหกกันไม่ได้จริงๆนะ มันเป็นเรื่องของพลังงานนะ นี่แหละ เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน คุณจะมีความสามารถมี psychic ability หรือจะมีอะไรต่างๆนานาที่คุณ เอ้ย อ๋อ นี่เหรอ คือสิ่งที่ฉันจะต้องมาทำ บางคนไม่จำเป็นต้องใช้ psychic ability บางคน อ่า อาจจะมา มาทำอย่างอื่น มาทำอย่างอื่น ที่ไม่ต้องใช้ความสามารถในด้านจิตวิญญาณ แต่ แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ คุณจะมีทักษะหรือศักยภาพในการรู้ใจคน เพราะว่าคุณเรียนรู้จักตัวเองไง คุณรู้ว่าเอ้ยคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะแบบนี้แบบนี้ เพราะเราเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว เคยผ่านการเยียวยาตัวเองมาแล้ว คนนี้มีปมเรื่องอะไร คนนี้มีบาดแผลเรื่องอะไร คนนี้มีอัตราอีโก้อะไรบ้างมันจริงๆนะ คือเรื่องเรื่องของพลังงานอ่ะ มันเป็นเรื่องจริงค่ะ ทุกอย่างคือพลังงาน everything is energy everything is energy energy is everything แค่คุณคิดก็ส่งออกเป็นพลังงานแล้วอะถ้าอยากจะเป็นคนที่ ที่ดูดีขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น เปลี่ยนพลังงานข้างในค่ะ รักตัวเองให้เป็น อย่าเป็นคนที่ง่ายเกินไป ยังย้ำเสมอนะว่า ต่อให้เราจะยังโสดหรือยังหาคนที่คู่ควรกับคุณไม่ได้ แต่คุณจะต้องเชื่อ คุณจะต้องเชื่อว่าคุณคู่ควรกับความรักที่ปลอดภัย คุณจะต้องรู้จักคุณค่าของตัวเองให้มากๆ รักตัวเองให้มากๆ แล้วคุณจะรู้ว่าใครที่คู่ควรกับคุณ มันจะไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงเงินทองรูปร่างหน้าตา คุณจะตัดสินพวกนี้ออกไป คุณจะเลือกคนที่คุณรักจากข้างใน คุณจะเลือกคนจากข้างใน คุณจะไม่เลือกคนจากภายนอก ยอมรับค่ะแต่ก่อน ช่วงที่เป็นเด็กหรือวัยรุ่นอะเราเลือกคนจากภายนอก รูปร่างหน้าตาฐานะ คนนี้เก่งไม่เก่ง คนนี้มีความสามารถไม่มีความสามารถ ไม่เอาไม่ชอบ แต่ตอนนี้ตัดออกไป เราดูคนจากข้างใน ใครที่เข้ามาหาเรา หรือเข้ามาบอกว่ามา flirt เรามาจีบเราปุ๊บ เรารู้เลยว่าคนคนนี้ขาดความรัก คุณต้องการความสนใจ หรือบางคนแค่เข้ามาแค่บอกว่าอยากจะมา one night stand โอ้ไม่ค่ะ คุณไม่ต้องพยายาม คุณไปรักตัวเองให้เป็นก่อน คุณไปเห็นคุณค่าในตัวเองให้เป็นก่อน ฉันไม่ต้องการคนแบบนี้ เราเป็นคนที่ที่ไม่ลดคุณค่าตัวเองอะแล้วเราก็ไม่ได้เลือกคนจากเปลือก เพราะเรารู้รู้ว่าสิ่งภายนอกมันเป็นเพียงมายา มันปลอม มันเป็นเปลือกอะมันปลอมอะมัน fake อะ it's fake คุณพยายามสร้างตัวตน เพื่อให้คนมายอมรับและมารักมันคือสิ่งไม่มีอยู่จริง คือจักรวาล เราเป็นเพียงแค่เศษฝุ่นเถ้าธุลีเราเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กๆอะแล้วจักรวาลนี้คือใหญ่ ใหญ่มากใหญ่จนแบบไม่มีที่สิ้นสุดอะ infinity ความรู้องค์ความรู้แบบ infinity อะไม่มีที่สิ้นสุด แล้วคุณคิดว่าคุณเก่ง คุณอยู่ในโลกใบนี้คุณคิดว่าคุณเก่ง คุณเลิศ คุณแบบมีทุกอย่าง อย่าลืมนะว่า คุณเป็นเพียงแค่จุดจุดหนึ่งของจักรวาลนี้เท่านั้น จักรวาลนี้เป็นจักรวาลที่ไม่มีอนันตจักรวาล หรือจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด องค์ความรู้ก็ไม่มีที่สิ้นสุดเช่นกัน เพราะฉะนั้นอย่ามัวลุ่มหลงในโลกใบนี้ จงเปิดตาและตื่นขึ้นมาเห็นความจริง ว่าคุณเป็นเพียงจุดจุดหนึ่งของจักรวาลเนี่ย อย่าลุ่มหลงในโลกใบนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เป็นของของคุณ ไม่มีอะไรเป็นของของคุณในโลกใบนี้ แม้กระทั่งกายหยาบนี้ ไม่มีอะไรเป็นของของคุณค่ะ คุณลงมาบนโลกใบนี้ เพื่อมาเรียนรู้ หรืออาจจะมาสร้างคุณประโยชน์ให้กับจักรวาลนี้อยู่ก็ได้ อย่ามัวแต่ลุ่มหลงสิ่งภายนอก เปลือก โอ้ คนนี้หล่อ คนนี้รวย คนนี้มีชื่อเสียง คนนี้มีความ คนนี้ประสบความสำเร็จ ร่ำรวย มี โอ้ คนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ โอ้ย ฉันรวย โอ้ ฉันมีชื่อเสียง โอ้ ฉันมีทุกอย่าง ฉันรักตัวเอง ฉันคือคนที่มีคุณค่า ปลอม เปลือก ไม่มีอะไรมีอยู่จริงบนโลกใบนี้ พระเจ้าสร้างโลกใบนี้มาเพื่อให้ดวงจิตของท่านลงมาเล่น ลงมาเรียนรู้ มาหาประสบการณ์ค่ะ บนโลกใบนี้ไม่ต่างอะไรจากห้องเรียน ไม่ต่างอะไรจากกรงหนู ไม่ต่างอะไรจากเมืองจำลอง คุณคิดว่าสิ่งที่คุณจับต้องได้บนโลกใบนี้มันมีอยู่จริงเหรอ ไม่ค่ะ มันไม่มีอยู่จริงเลย ชื่อเสียงเงินทองที่คุณกำลัง อย่าไปยึดติดว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีเป็นของคุณจริงๆค่ะ จงปล่อยวาง และใช้ชีวิต แบบคนตื่นรู้ ใช้ชีวิตแบบมีคุณค่าให้มากๆนะคะ อย่ามัวแต่ไปทำร้ายตัวเอง จริงๆแล้ว คุณคือสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณคือสิ่งที่ไม่เหมือนใคร อย่ามัวแต่ไปลุ่มหลงโลกใบเนี้ย สิ่งของสังคมตามโลกโซเชียล กลับเข้าหาตัวตนภายในที่สูงกว่า เข้าไปดู เข้าไปค้นหาตัวเองให้เจอ นั่นแหละคือสิ่งที่มีอยู่จริง บนโลกใบนี้ เป็นเหมือนโรงเรียนหรือโลกมายาที่ไม่มีอะไรมีอยู่จริง มันเป็นเพียงแค่สิ่งที่คุณลงมาเรียนรู้ ลงมาเล่น แล้วคุณก็ต้องกลับออกไป แล้วคุณจะกลับออกไปยังไงนั่นแหละ คุณจะต้องมาตื่นรู้ได้ด้วยตัวเองให้ได้ค่ะ คุณจะจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แต่คุณลองตั้งคำถามกับตัวเองดูสิว่าเรามาเกิดทำไม ทำไมเรามาทำอะไรที่นี่ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่บนโลกใบนี้ มันคล้องจองไปหมดเลยเหรอ หรือว่ามันมีอะไรที่มีมากกว่านี้ไหม หรือเราเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตที่แค่อยู่บนโลกใบนี้จริงๆเหรอ หรือว่าเราเคยเป็นอะไรมาก่อนไหม แล้วต้นกำเนิดจริงๆของเราอ่ะ ก่อนที่เราจะมาเกิดเป็นชาติแรกที่นี่ เราเคยเป็นอะไรมาก่อน นั่นสิ ทุกคนเคยตั้งคำถาม เคยสงสัยไหม สิ่งต่างๆ ลองกลับไปตั้งคำถามดูนะคะ ว่าคุณมาทำอะไรที่นี่ มาทำไม แล้วคุณจะเข้าใจว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณ ไม่ใช่กรรม ไม่ใช่เวร สิ่งต่างๆ ปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับคุณ เรื่องแย่ๆ มันเกิดขึ้นทำไม ทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณจะเจอคำตอบค่ะ ขอให้ทุกคนโชค